เอาละครับเอาละครับปีดปีด
ไม่รู้อะไร
ของใหญ่ของใหญ่ งัดแล้วงัดแล้ว
เป็นแรก
มันคือ ไอ้แรดเฮ้ย จ้ะ เอามัน
ปล่อยมันดิ
เฮ้ย
ใหญ่จริง ขำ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 ก็บอกเขาขำขำก็บอกเขา หมดยังไม่รู้ ยัง
ไหลก๊อกไหลก๊อก
หมด
กินได้วาย
ปลาแรด
ปล่อย
แล้วเหรอ
ไม่คืนเขาหรอก
นี่โชว์นะครับ
เคยเอามาปล่อยไว้เลยเนาะ